คออี้มีมิ เป็นชาวกะเหรี่ยงพื้นเมืองเพชรบุรี เกิดและอาศัยอยู่ในป่าลึกของอำเภอแก่งกระจาน ใกล้ชายแดนไทยพม่า กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คออี้ในวัย หนึ่งร้อยสาม ปี และหนอแอลูกชาย ถูกอพยพลงมายังบ้านบางกลอย ตามโครงการรักษาป่าของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน บ้านบางกลอย เป็นที่ดินที่รัฐจัดสรรให้กับชาวกะเหรี่ยง ห้าสิบเจ็ด ครอบครัว ซึ่งถูกอพยพออกจากป่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา มีการย้ายคนลงมาที่นี่อีกหลายครั้ง และไม่มีการจัดสรรที่ดินรองรับ ผู้อพยพกลุ่มใหม่จึงกลับไปทำกินยังพื้นที่เดิมในป่า จากปฏิบัติการจับกุม ผลักดัน อพยพ ชนกลุ่มน้อยที่บุกรุกพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยพม่า อุทยานได้ทำการรื้อถอนและเผาทำลายสิ่งปลูกสร้าง จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน มีการเผาบ้านและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก นอแอถูกจับกุมภายในบ้านของตัวเอง ในตอนสายของวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
เราก็เคยดำเนินการโครงการอพยพชนกลุ่มน้อยเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้าสาม มาแล้วจนถึงปีปัจจุบันปี ห้าสี่ เราทำมาแล้วห้าครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเราเข้าไปคุย เราก็ยังเจรจากันแล้วก็มีอยู่สามสี่หลังห้าหกหลังเจ็ดหลังก็เรามารวมกันตอนเย็นนี้ก็เรียกเข้ามาคุยกันแล้วก็ผืนผืนป่าของอุทยานแห่งชาติเนี่ยเป็นผืนป่าของประเทศไทยถ้าคุณไม่มีสัญชาติเดี๋ยวคุณมาอยู่ฝั่งนู้นเพื่ออพยพมาทำ ปลูกพืชปลูกข้าวไร่ปลูกพริกเงี้ยมันก็จะทำให้ป่าพวกนี้เป็นป่าเสื่อมโทรม
นอแอเนี่ยพ่อเขาเนี่ยครับเป็นกะเหรี่ยง พื้นเมืองนะครับอยู่แถวราชบุรีแถวเพชรบุรีตรงนั้นเป็นเป็นต้นต้นน้ำเพชรพ่อของนายแอร์ชื่อขออิสมัยหนุ่มก็เป็นคนที่ เที่ยวป่าอยู่อยู่แถวนั้นมีชีวิตเรียบง่ายคุ้นเคยกับป่านอแอร์ตอนนี้อายุประมาณห้าสิบปีแล้วนะครับก็เกิดมาที่นั่นมานาน ในปี สองห้าหนึ่งสอง สองห้าหนึ่งหนึ่งสาม มีการสำรวจชาวเขาครั้งแรก นะครับมีการจัดทำทะเบียนชาวเขาแล้วก็ให้บัตรเรียกว่าเหรียญเหรียญชาวเขา ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้างหลังก็เป็น มีเลขรหัสด้วยนะครับนายแอร์ก็ได้รับมาคือเป็นชาวเขาดั้งเดิมแบบอย่างน้อยอย่างน้อยปีสองห้าหนึ่งสองเป็นนายแอร์เป็นเด็กแล้ว
มติคณะรัฐมนตรีวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องแนวนโยบายในการฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง กำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติต่อชุมชนกะเหรี่ยงดั้งเดิม โดยให้ยุติการจับกุม ให้มีการพิสูจน์และเพิกถอนพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ที่ซ้อนทับที่ทำกินและที่อยู่ของชาวกะเหรี่ยง ส่งเสริมและยอมรับในระบบไร่หมุนเวียน และผลักดันให้ไร่หมุนเวียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
ผ่านครม.หมายความว่าได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวเกี่ยวข้องแล้วนะครับโดยเฉพาะทาง กรมป่าไม้ทางกรมอุทยานแห่งชาติทางกระทรวงทรัพย์ถ้าชาวบ้านอยู่อยู่มานานแล้ว นะครับให้ยุติการจับกุม การยุติการจับกุมไม่ได้หมายว่าให้เจ้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่การยุติการจับกุมหมายความว่าคุณไปตรวจสอบก่อน ถ้าชาวบ้านผิดก็ยังผิดอยู่นะครับจะจับก็จะจับอยู่อยู่อยู่แล้วไม่ได้ ละเว้นเข้ามาตรวจสอบแล้วตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งกรรมการชุดนี้ต้องมีชาวบ้านผู้มีส่วนได้เสียมาเป็นกรรมการด้วยไม่ใช่แล้วเข้ามาเป็นกรรมการฝ่ายเดียวนะครับนักสิทธิมนุษยชนนักมนุษยวิทยานะครับนักวิชาการต้องเข้ามาร่วมกันมาช่วยดูว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ถ้าได้ข้อเท็จจริงออกออกมาว่าชาวบ้านอยู่มาก่อนก็ต้องนำไปสู่การที่จะเพิกถอน การที่ไปทับที่ชาวบ้าน
那这个不中做这个，
เออ
假如
อืมอ่า
我在那不不可也这个说不那这个了，不不要去，不要去就不太去的了，
อืมอืม
没么就把它去做苦
อ่าโอเคโอเคนะพูดเลยพูด
啊。
อ่าแกบอกว่า แกก็ เข้าใจว่า เออ ป่าเนี่ยบางทีมันก็อยู่น้อยลงแล้วแต่นี่ว่า เขาอยู่ในป่าเขาไม่ทำกินเขาก็ไม่รู้จะจะทำยังไงอ่ะเขาก็ทำไม่ได้ว่าไปทำไป ไปถางเพื่อจะ ปลูกข้าวเพื่อเอาไปขายจะตัดไม้เพื่อเอาไปขายไม่ใช่อย่างนั้น แต่ท่านี้ ทำไม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำไมไม่มีความทำไมไม่มีใครเข้ามาดูแลเลยว่าก่อนที่จะเอา พวกเขาลงมาเนี่ยทำไมอยู่ๆแล้ว ต้องไปจุดข้าวจุดอะไรเขา ทำไมอยู่ๆแล้วต้องไปเอาเขาลงมาโดยที่ไม่บอกไม่อะไรเขาเลย แล้วบ้านเขาแต่ละหลังที่เขาจะเอาลงมา บ้านเนี่ยซึ่งที่เราอยู่ ที่เขาอยู่ทุกวันเนี่ยเขาบอกว่ามันมี ผีเรือนผีอะไรต่ออะไรของเขาที่เขานับถือบรรพบุรุษของเขา อยู่แล้วไปจุด มันก็พูดถึงมันก็ไม่ไม่ถูกตามประเพณีการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยบางทีมันก็ ผมบอกว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงหน่อยนึง ข้าว กว่าเขาจะได้มา เขาก็ทำทั้งปีแหละเขาทำเพื่อไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลยเขาทำเพื่อกินอย่างเดียวอ่ะ เราอยู่ๆแล้วมันมีหน่วยงานกลุ่มหนึ่งนะ ไม่เคยไม่เขาบอกว่าไม่ขอเอ่ยนามนะ ว่าไปไปผ่ากระล่อมข้าวทิ้งหรือว่าไปจูดทิ้งอะไรเนี่ย แล้วซึ่งคนทุกคนเนี่ยกินข้าวเนี่ย เจ้าแม่พรหมศพเนี่ย ทุกคนเนี่ยนับถือเจ้าแม่พรหมศพเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกกันยังไงไม่มีไม่มีการประสานล่วงหน้ามาก่อนนะครับในในตัวผมเลยนะครับไม่มีการประสานล่วงหน้าเลยว่าวันวันที่เท่านั้นเท่านี้จะเข้าไปเนี่ย มีแต่ว่า แต่ผมเนี่ยรู้ แต่ว่า ผมรู้ผมมารู้วันก็คือผมให้เออเขาให้ผมนะไปรับลุงคออีเนี่ย ลงมาอย่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับผม อยากจะขอวิงวอนว่า สมมุติว่าเข้าไปจะไปผลักดันคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีการพูดคุยกัน กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่า เนี่ย คนกลุ่มเนี้ยมันเป็นคนที่ว่าอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของ หมู่นี้ไหมหมู่นี้ไหม ถ้ามีเราก็จะได้เช็คว่าเป็นบุคคลยังไงหน้าตาเป็นยังไงมีรายละเอียดตรงนั้นไหมถ้ามีตรงนี้เราก็จะได้แจ้งเขา เราก็จะได้ประชาสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ว่าเออใช่บุคคลคนนี้มันเป็นคนดั้งเดิมอยู่ที่นี่